สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่กับผมวานฮะ ตอนนี้เราอยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีชื่อตอนว่าสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมตอนที่สาม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลย เขาฝัน มูยองกำลังอยู่ในความฝัน เขาลอยอยู่ในอากาศและเบื้องล่างของเขาก็คือโลก โลก ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน สถานที่ซึ่งเขาเคยดำรงอยู่ภายใต้ชื่อที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตามความทรงจำนี้เป็นของดันดาเลียน ชิ้นส่วนความทรงจำที่กระจัดกระจายที่มูยองได้รับมาจากดันดาเลียน มันกำลังกลายเป็นความทรงจำที่ชัดแจ้ง สิ่งนี้มาจากการดูดซับพลังของเลลาเจหรือเปล่านะ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ นับตั้งแต่ได้รับพลังของเลลาเจ มันก็มีเศษชิ้นส่วนความทรงจำเล็กๆ เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความฝันที่ชัดเจนขนาดนี้ มูยองเดินเข้าไปใกล้ๆ และมองดู ควันเพิ่มขึ้นจากหลายแห่ง เครื่องจักรคล้ายแมงมุมกำลังทำลายโลก พวกมันดูคุ้นเคยมาก มูยองรู้ว่าพวกมันคืออะไร เอลยาซิโก แม้ว่าเขาจะเคยเห็นภาพเหล่านี้จากเอลยาซิโก แต่มันก็ไม่ชัดเจนขนาดนี้ ในที่สุดมูยองก็มุ่งเน้นไปที่คนคนหนึ่ง ดันดาเลียน เมื่อครั้งเขายังเป็นมนุษย์ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย อ้า ทุกคนตาย ครอบครัว เพื่อน ทุกคน การโจมตีของเอลยาซิโกปรากฏขึ้นบนโลกอย่างกระทันหัน และพวกมันก็เริ่มทำลายโลกอย่างรวดเร็ว มนุษยชาติไม่สามารถต่อต้านได้ นี่เป็นเวลาที่มนุษยชาติกำลังจะสูญพันธุ์ ผู้คนจำนวนไม่มากนักที่รอดชีวิตและได้หลบซ่อนตัว อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นประตูทุกบานก็เปิดขึ้นพร้อมกันในทุกที่ ประตูที่เต็มไปด้วยหมอกมืดได้ปกคลุมผู้รอดชีวิตอย่างน่าเวทนา มันเกิดขึ้นกับดันดาเลียนเช่นกัน สำหรับเขา สิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือ เขาพบบาอันในที่ที่เขาอยู่ และมันไม่มีใครอีกแล้ว ดันดาเลียนอยู่ในสถานที่ที่มืดมิด มีเหล่ามอนสเตอร์ขนาดมหึมาที่น่ากลัวและน่ารังเกียจ ข้างๆมันเป็นผู้หญิงที่มีปีกเทวทูตถูกกักขังอยู่ในกรงโลหะทรงกลม เทวทูตร่างกายซีดเซียว เธออยู่ในสภาพปางตาย อย่างไรก็ตาม บางอย่างที่ดันดาเลียนไม่ได้มองได้พูดขึ้น เจ้าคือใคร นางฟ้าแห่งกาลเวลาได้เลือกเจ้าแล้ว ข้าควรจะทำยังไงกับเจ้าดี คำพูดของปีศาจไม่สามารถจะต่อต้านได้ ดันดาเลียนถูกทำให้พูดความจริงในสิ่งที่เขารู้ เออสัตว์ประหลาด มี มีสองปาก อุ๊บ ดันดาเลียนรีบเอามือปิดปากตัวเองทันที แต่มันสายไปแล้ว พวกมันคือปากแห่งความจริงและโกหก พลังนี้เหมาะสมกับเจ้านัก มีหนังสืออยู่ในมือของบาอัน เลเมเกทัน เขาฉีกหน้ากระดาษออกมาจาก เขาฉีกหน้ากระดาษออกมาจากมัน ทันใดนั้นค้างคาวนับไม่ถ้วนก็ออกมากลืนกินดันดาเลียน ว้า ความฝันได้สิ้นสุดลงแค่นั้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องรู้ เจม มนุษย์ที่กลายเป็นเทพปีศาจดันดาเลียน บาอันมีส่วนเกี่ยวข้อง เขาถือเรเมเกทัน บาอันสร้างเทพปีศาจ เทพปีศาจตนแรก บางทีเขาอาจจะไม่ใช่มนุษย์ แต่เทพปีศาจตนอื่นทั้งหมด ล้วนเป็นมนุษย์ อย่างไรก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์ธรรมดาจะครอบครองเลเมกทันได้ บางทีที่มาของเทพปีศาจทุกตนอาจจะมาจากบาอัน เทพปีศาจที่แท้จริง นั่นก็คือ เทพที่แท้จริง มันเป็นเทพที่แท้จริง เป็นที่แน่นอนว่าโซโลมอนโจมตีมนุษย์ มูยองสรุปความฝันของเขา แม้ว่ามันจะสั้น แต่มันก็บอกเล่าเรื่องราวสำคัญมาก โดยความอยากรู้อยากเห็นที่เล็กน้อยของเขา มันถือว่าน่าพึงพอใจ แน่นอนโซโลมอนกวาดล้างมนุษย์ และยังคงมีคำถามว่าทำไม แต่เห็นได้ชัดว่าโซโลมอนไม่ได้อยู่ข้างความถูกต้อง ที่สำคัญกว่านั้น นางฟ้าแห่งกาลเวลา บาอันกักตัวนางฟ้าแห่งกาลเวลาเอาไว้ และเขาบอกดันดาเลียนว่านางฟ้าแห่งกาลเวลาเลือกเขาแล้ว และมีคุณสมบัติบางอย่างที่จะกลายเป็นเทพปีศาจ เราจำเป็นต้องใช้ความทรงจำที่ลึกกว่านี้ บาอันและโซโลมอนพวกเขาทั้งสองเป็นตัวละครหลัก จำเป็นต้องมีความทรงจำที่สมบูรณ์เพื่อจะรู้ในสิ่งเหล่านี้ โดยการได้รับพลังจากเทพปีศาจโดยการจัดการพวกมัน ความทรงจำก็จะสมบูรณ์ เลราเจก็มีความฝันเช่นกัน ใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสามารถจะบรรลุพลังของเทพปีศาจได้ เอีย มูยองได้หันหัวไปตามเสียงนั่น ปีศาจที่อยู่ดูแลหน้าประตูได้เปิดประตูและเข้ามา โอ้ ราชาปีศาจเฒ่าสีเทา เทพปีศาจทั้งหมดได้รวมตัวกันแล้ว ข้าจะพาคุณไปที่ห้องประชุม การประชุมครั้งใหญ่มีเทพปีศาจห้าตนรวมตัวกันอยู่ที่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่มา มุรุมุรุ โพเนียส ซิทรี เอสโมได และเกรโมรี ใบหน้าของพวกเขาดูจริงจังมาก เป็นเพราะว่าพวกเขาได้ยินข่าวการตายของฮาวเลสและเรลาเจ เอสโมได เทพปีศาจแห่งโลก ร่างกายของเขาสร้างขึ้นจากหินเป็นคนแรก ได้ลุกขึ้นพูด เกิดอะไรขึ้นกัน เรลาเจเจ้าแห่งสงครามผู้นั้นแพ้อย่างนั้นหรือ ฉันจะอธิบายทุกอย่าง กรุณานั่งลง เกโมรีตอบอย่างใจเย็น การแสดงตัวของเธอทำให้บรรยากาศในที่ประชุมสงบลง แต่ความอยากรู้อยากเห็นนั่นรุนแรงเกินไป การต่อสู้ที่ไม่สามารถชนะได้ กลับได้รับชัยชนะ นี่คือสิ่งที่ประกันคำอธิบาย เอสโมได นั่ง และเกรโมรีได้พูดขึ้น โซโลมอน เขาปรากฏตัว โซโลมอนอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถกลับมายังโลกปีศาจได้อย่างนั้นหรือ มีความปั่นป่วนเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อชื่อของโซโลมอนปรากฏ เทพปีศาจทั้งหลายถึงกับต้องขบฟันของพวกเขา แม้มูยองจะไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด แต่เขาก็พอจะรับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขานั้นซับซ้อนมาก มูยองอยู่ด้านหลังท่ามกลางราชาปีศาจหลายตน มันเป็นที่สำหรับผู้ที่ได้รับความไว้วางใจจากเทพปีศาจ แต่ทว่ามูยองเป็นกรณีพิเศษจึงสามารถเข้าร่วมได้ เพราะมูยองเป็นคนวางแผนทั้งหมดตั้งแต่แรก จะกล่าวว่าเขาไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมคงไม่ได้ เหล่าปีศาจทั้งหมด มูยองซ่อนพลังเขาไว้ เพราะว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าพวกเขาเหล่านี้ในฐานะศัตรู และนี่เป็นโอกาสดีที่สุดที่จะได้รับรู้ข้อมูลของเหล่าเทพปีศาจ มีความแตกต่างอย่างแน่นอนในการรับรู้ผ่านความฝันของดันดาเลียนกับการเผชิญหน้าโดยตรง นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของเทพปีศาจทั้งสี่ก็ไม่ธรรมดา หากเปรียบเทียบพลังเทวะของพวกเขาคล้ายกันกับเลลาเจ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องทนต่อการโจมตีของฝ่ายพันธมิตรมาตลอด ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ พวกเขาไม่ได้ซ่อนพลังของตัวเองเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการประชุมก็สามารถรับรู้ได้ และพวกเขาเหล่านี้เมินเฉยต่อสถานการณ์ที่เกรโมรี่เผชิญ แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องง่ายในการเรียกพวกเขามารวมกัน อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้มาเพื่อช่วยเกรโมรี่จัดการกับเรลาเจ พวกเขามาเพื่อยืนยันการตายของฮาวเลสและเรราเจ พวกเขาส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่เกรโมรี่จะต่อต้านมันได้ อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังตรวจสอบกำลังของฝ่ายพันธมิตรและรอเวลาที่เหมาะสม ลมเปลี่ยนทิศแล้วที่พวกเขามารวมตัวกันที่นี่ เพราะอาจจะคิดแบบนั้น การเคลื่อนไหวของพวกเขารวดเร็ว พวกเขามารวมตัวกันในเวลาไม่ถึงสิบวันด้วยซ้ำ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ มันน่าสงสัยเกินไป แต่เกรโมรี่ก็อาจจะรู้อยู่แล้ว เธอไม่ได้คาดหวังความช่วยเหลือตั้งแต่แรก พวกเขาอยากรู้ว่าเกรโมรี่ทำอย่างไรจึงจัดการฮาวเลสและเรลาเจได้ อย่างไรก็ตามเมื่อมีการกล่าวถึงชื่อของโซโลมอน พวกเขาก็ต้องผงะ มุรุมุรุ เทพปีศาจร่างกายผอมบางที่แต่งชุดสีดำได้พูดขึ้น โซโลมอนอย่างนั้นหรือ เขาปรากฏตัวในโลกปีศาจจริงๆหรือ เขาเป็นคนทำลายฮาวเลสและเรราเจด้วยการร่วมมือกับเดียโบ การปรากฏตัวของเดียโบ พวกเขาล้วนเคยได้ยินมาแล้วว่าเดียโบเผาฮาวเลสด้วยไฟ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าโซโลมอนมีส่วนร่วมอย่างลับๆ โซโลมอนเป็นบุคคลที่สามอย่างนั้นหรือ แต่ทำไมเกรโมรี่พวกเจ้าทั้งหมดถึง เขาและฉันได้ทำข้อตกลงกัน ข้อตกลงอย่างนั้นหรือ ข้อตกลง เจ้าทำข้อตกลงกับไอ้ชั่วนั่น ช่างน่าผิดหวังจริงๆ เขาคงปรารถนาที่จะทำร้ายพวกเรา เหล่าเทพปีศาจไม่พอใจ แม้ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่มูยองต้องการ แต่ความเกลียดชังที่เทพปีศาจมีต่อโซโลมอนนั้น เกินความคาดหมายของมูยอง เกโมรี่ตอบกลับอย่างใจเย็น โซโลมอนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ นั่นทำให้เขาควบคุมเดียโบแทน บางทีผลของเลเมเกทันจะจำกัดการเคลื่อนไหวของเขาไว้ ทุกคนเงียบและฟังเกรโมรี่อย่างตั้งใจ หน้าที่ก็คือหน้าที่ และเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว พวกเขาผิดหวังมาก แต่พวกเขาก็อยากรู้ในข้อสงสัย เป้าหมายของเขาคือการกำจัดบาอัน เขาบอกว่าเขาจะจากไปทันที หลังจากผู้ที่ครอบครองเรเมกทันถูกจัดการ ง่ายๆอย่างนั้นเลยหรือ เขาจะโจมตีแต่ฝ่ายพันธมิตรเท่านั้น ผู้ที่อยู่ฝั่งบาอันก็คือฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายของเกรโมรี่คือฝ่ายที่ต่อต้านเขา โดยปกติแล้วพวกเขาไม่มีเหตุผลที่จะคัดค้านการกำจัดบาอัน มูรุมารุถามอีกครั้ง ที่ฮาวเลสและเรลาเจถูกจัดการไป เพราะหวังว่าพวกเราจะเข้าร่วมใช่หรือไม่ ถูกต้อง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น ฉันคิดว่าเขาจะไม่จากไปง่ายๆ เจ้ายังมีแผนการอื่นอีกไหม โดยก่อนที่เขาจะจากไป นั่นหมายถึงว่าเขาต้องลบมนุษยชาติออกไปจากโลกก่อน เกรโมลี่หลับตาลงครู่หนึ่ง เขามีเงื่อนไขคือ ไม่ออกจากโลกปีศาจและไม่เพิ่มจำนวนประชากรปีศาจ ทุกคนเงียบอีกครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่มูยองได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องโกหก มันเป็นเพราะฮาวเลสไม่ได้ถูกกำจัด และโซโลมอนก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่ามันคืออะไรนะฮะ ผมอาจจะแปลผิดก็ได้นะครับตรงนี้ แม้ว่าฉันจะไม่ได้เสนอแผนในครั้งแรก แต่ก็จำเป็นจะต้องกระตุ้นฝ่ายต่อต้าน ดูเหมือนว่าเกรโมรี่กำลังวางแผนอย่างเดียวกันกับที่มูยองจะเสนอ เธอจะพูดแบบเดียวกันแม้ว่ามูยองไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตาม สิ่งที่มูยองทำก็คือเขาได้เพิ่มแผนการรวมทุกเผ่าพันธุ์เอาไว้ แน่นอนว่ามันเกิดความซับซ้อนขึ้น เขาซ่อนตัวอยู่ภายใต้เกรโมรี่เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลให้มากพอ แต่ถ้าหากเขาถูกเกรโมรี่จัดการ เขาอาจจะสูญเสียตำแหน่งผู้นำไป ความฉลาดเป็นพลังของมูยอง อย่างไรก็ตาม มันไม่ใช่เวลานี้ ความทรงจำของดันดาเลียน จะชัดเจนมากขึ้น หากได้รับพลังของเทพปีศาจ ความทรงจำก็จะสมบูรณ์มากขึ้น มันเป็นความจริงที่ว่าหากเขาสามารถกำจัดเทพปีศาจเหล่านั้นได้ และได้รับพลังของพวกเขามา นั่นเป็นเพราะความทรงจำของดันดาเลียน ที่กระจัดกระจายอยู่เริ่มชัดเจนมากขึ้นเมื่อได้รับพลังของเลราเจ มันจะได้รับการยอมรับหรือไม่นะ และแล้วสิ่งที่รอคอยก็ปรากฏออกมา มูยองแสดงความสนใจทันทีที่พวกเขาเลือก มันคงจะแย่มากหากสิ่งที่เกรโมรี่พูดมาคือความจริง หากในสถานการณ์ปกติ มันจะไม่ได้รับการยอมรับ ถ้าเช่นนั้นก็ไม่ได้แย่เกินไป หากว่าข้อตกลงนี้สามารถเชื่อถือได้ ตรงกันข้ามมันได้รับการยอมรับ มูยองไม่สามารถทำอะไรได้ แต่การตอบสนองเหล่านี้ แม้ความจริงที่ว่ามันจะเป็นข้อตกลงที่ไม่น่าพึงพอใจ แต่พวกเขากลับยอมรับมัน แม้ว่าจะมีศัตรูร่วมกัน แต่ความกลัวต่อโซโลมอนที่พวกเขามีในตอนที่ยังเป็นมนุษย์ มันไม่ได้ถูกลบไป หลักการของฝ่ายต่อต้านต่างจากฝ่ายพันธมิตรก็คือ มันไม่สำคัญแม้ว่าพวกเขาจะอยู่แต่ในโลกปีศาจก็ตาม แล้วเกรโมรี่ก็ได้พูดขึ้นมา มีบางสิ่งที่ไว้ใจได้ เกโมรี่หันหน้าของเธอมาทางเขา มูยองอยู่อีกด้านของความสนใจของเธอ มันคือมูยอง ราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา ดวงตาปีศาจทุกตนหันไปทางมูยอง นี่มันไม่มีในสคริปต์ อ่า เขาอุทานภายในใจ ในเวลาเดียวกันนั้นมูยองก็เข้าใจ นี่คือการทดสอบและอุปสรรค และมันคือโซ่ตรวนที่จะผูกมัดเขา เกโมรี่ คุณจะไม่ให้ฉันทำตามทางของฉันสินะ จบตอน